ใครพูดเลย
เออ
ดอกเหี่ยวเหลือสองตุ่มดอกเองครับพี่แสง
เอาจริงเราแรงเท่านี้แล้วก็เลิกเล่นไปเลยก็ได้นะเว้ยเพราะว่าเมื่อวานชนะหมดแล้ววันนี้แพ้หมดก็ค่าเท่ากันนะเรา
เออ
ไม่เสียแรงดีกว่าเปล่าวะ
เอ้ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไง
อะไรนะ
มันจะ increase ไง you know
โอ้ยคิด ทีมเดิมอีกแล้ว
ไม่เล่นแบบถอดสมองเล่นไว้ให้มันจบๆไป
ใช่ทีมเดิมเหรอ
นี่ไงเฮียจุนเนี่ย
เออว่ะมันกดสี่
เจอแม่งอีกแล้ว
ก็มันมีแค่นี้แหละ
กูต้อง ดี พี เอส แล้ว
แอดจะแหละไอ้เหี้ยใช้บ๊อบตัดแก้ปัญหา
แต่ไม่มีซับตอนเนี้ย
เมอร์ซี่ก็ได้
ใช่เปล่า
เออเล่นได้
ติ๊กมาอีกแล้วรูปเดิมเลยไอ้เหี้ย
ซิกมามัน meta ไอปอนนี่เยอะ ก็ถูกนะเพราะว่าที่มันต้องหยิบมาเล่น <laughs> รอมัน buff ก่อนเลย
ถ้าคลิกขวานี่คืออะไรคลิกขวามันทำอะไรได้อะ
เพิ่ม
boost boost
รีด damage
เพิ่มโจมตีไง
damage boost
เพิ่ม damage ให้เพื่อน
อืมเกจิมาเอาผมหลังละ
โลจะแตกนะโลจะแตก
ขึ้นมาข้างบนดิพีรพาดอยู่ข้างล่างหรือ โดนห้ามฮิวทำอะไรไม่ได้ มันมีซิมปะ
อ้อมหลังอ้อมหลังให้หน่อย
ไม่มี
เออ
ยิงโล่มันให้หน่อย
คนเปิด teleport เข้ามาเหรอวะน่ะ
ผมหน่อย
มันเปิด teleport แตกมันก็เลยน่าจะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายได้ไงวะ
มีแอดอยู่ข้างบนด้วย
มีคนชุบกู
มา
ฟรีอยู่แอดยิงผมฟรีอยู่อยู่ข้างบน
กูขึ้นไปอ่ะ
ไปเอาฮะ
นานแล้วแม่งเป็นนาทีแล้ว
เอ็นจีตายแล้ว
ลงไปแล้ว กล้าไม่กล้าดูว่ะ
ปักโลทีวะ
ไป ต่อต่อเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถยังไม่มา
<laughs> ชาร์จน้ำมันอยู่ นี่แหละจังหวะนี้แหละจังหวะเผลอ
เติมน้ำมันนานเหลือเกินในสัตว์
เขาเรียกว่า candid shot ไงอยู่เนาะ
ฮัลโหล โนโนโน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
มันมีอันติอะไรน่ากลัวมั่ง เกนงิ กับอันนี้ grab เออ ดึงมาหนึ่งตัวแบบเบาๆ
ไม่ยกสี่
เฮ้ย มันว้าไปข้างหลังเลย
โอ้โคตรสวยบอกเลย
บ๊อบ บ๊อบเขาบ๊อบเรา อยู่หลังอยู่หลังไอ้นี่กำแพงซิมไว้เออ
ยิงกูยิงตายแล้ว ข้างหลังมีเยนจิกับเมอร์ซี่อยู่
ใช่ใช่แต่แอร์เฟียจะตายแล้ว
ตายแล้ว
คำเลิฟดีกว่า
เออ
มาตี้มา กูฆ่ามึงเองไอ้สัส <laughs>
จัด
โอ้ยเหี้ยเก่งจริงๆ
พุ่งมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยอุ้ยตาย
ไม่ตายหรอกอยู่ในอยู่ในออร่ากูไว้
โหแม่งมานี่ว่ะ
เมอร์ซี่เราก็ตายว่ะคุณผู้ชม โดนฟาร่าล้วงหลังนี่หว่าคุณผู้ชมเอ้ย
วันไหนก็จบเลยวะ
ใจถึงมึงชุบอยู่แล้วผมอะ
โอ้ยเหี้ย
พอตู้ไม่ได้ก็เอาฟาร่ามาแก้ปัญหาเหี้ย
เออคนกระจอกไอ้เหี้ย เราสไนทั้งทีมยิงแม่งคนเดียวเลยปะล่ะแพ้ช่างแม่ง
แรงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ออกมายิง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 อ่ะเอมทีเดียวกันตายอยู่แล้ว
คนแก่
คนละนัดเงี้ย
เออ
เออ
ไม่ใช่เอมธรรมดานะไอ้เหี้ย
เอ็มบอท
เกมอะไร
เอมตั้งใจตุ๊ด
เอ็มเอื้อไง
ไปไว้เพื่อ
เอ้าตามใจตุ๊ดเนี่ยสะ
มันชื่อนั้นเหรอวะ
หัวเขาชื่อเอื้อไม่รู้หรือ
ทำไมมึงรู้ทุกเรื่องเลยวะ
เอ้ากูดูเขาทุกคลิปแบบเมื่อก่อนน่ะ มีรายการสตุ๊ดจ็อบด้วยนะรู้เปล่า
โอ้ยแฮมตรงไหนไอ้เหี้ยหลับหลับ
ไม่ได้ผมยัน
ประหยัดว่าไงครับประหยัดยังไงประหยัดยังไงเลือด โอ้โหรอดไปรอดไป
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูปีนไปทำไม
อะไรอ่ะ
มันจะบินมา
ไปชุบไป
ไอ้นั่นใครอะคำเริ่มถอยมาได้ไหม
ไปเล่นบนวะน่ะ
ไม่ถอยก็ฆ่ามันซะ
แล้วไปเลย
มันน่าจะเสียอยู่น่ะ
ผมบินไปหาใครไม่ได้เลย
เออฟาร่าตายแล้วโอ้โห
สวยพี่แน็ก
คอนเทสว่ะ บ๊อบไปซ่านบ๊อบ บ๊อบอยู่หน้าบ้านเลย
ผมบินไปหาใครไม่ได้เลย
อยู่ไหนกูไม่เห็นมึง
อยู่หลังรถ
มานี่มานี่ระวังโดนบ๊อบ
ไอ้ไอ้แย่มึงชุบอย่างนี้ได้วะ
มึงทุบกลางบ๊อบเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงชุบต่อหน้าบ๊อบเป็นอะไรที่ไม่ได้นะ
บ้าปะเนี่ย
ดัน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 เข้าไป
มันยิงคนอื่นอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่จะเข้าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มานานมากอะนะเว้ย
ก็มันไม่ออกไปจากรถเรา
มันดันไม่ถึงหรืออะไร
ให้คามเลิฟปั่นเดี๋ยวคามเลิฟปั่นก็นี่แล้วหลุดแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโซเยอร์นั่นมันต่อยได้ไหมนะ
ผมจะมันใส่ไม่ได้เลย
มันเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ใช่หรือ
เปลี่ยนนานแล้ว
กี้มันเล่นซิมนะ
ก็พอมันเปลี่ยนฟาร่ามันก็เปลี่ยน
โว้ยเอ้ย
จบจบจบไปโอ้ยโดนโดนยิงอ่ะ
เอา
ไม่ควรอยู่ในห้องแคบพร้อมๆกันหลายคน
อืมตายซะอีเหี้ยกูปีนเข้าไปยิงเองก็ได้สัตว์ เออตายไปซะอีโง่
อุ้ยวันวันไม่ผมแก้ปัญหา
วอลลี่ผิดคนแม่งวอลลี่ผิดคนแม่งวอลลี่ผิดคน หรือถูกก็ไม่รู้
ห้ามฮิวความเลิฟ ไม่เข้าไม่เข้าซิกมาคอนเทสอยู่
ทำได้แค่นี้ว่ะเพื่อน
อืม ช่วยกันต่อยฟาร่า
ปั่นให้ก็แล้วปั่นสามสี่ตัวให้ก็แล้ว
ไม่แรงอ่ะ
มามา มารอมาพร้อมกันรอมาพร้อมกัน
เป็นข่วยเลยนักหนาวะซิกมาไอ้เหี้ย อืมยังฮิวอีก
อุ้ยเอาเอาเร็วเอาเร็ว เออเออ
พี่อยู่ไม่ได้พี่แน็ก
ก็ได้ ได้ตายหมดหรอ
มึงยังไม่กลับบ้านเหรอ เขากลับกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ล่างบนใกล้ๆ ใครแม่งไฟสไตล์ขึ้นไปข้างบนไว้แต่ผมบ้าวะเนี่ย
ไม่ทหารทหารมึง รบกวน
นี่ถ้าถ้าโดนนี่ก็เวอร์ไปวีรพาด
สอยฟาร่าให้กูหน่อยได้ไหม
โอ้โหนะ
ยิงโล่มันดิ
โตแตก
โล่แต่กองหลังมันก็จะเจ็บ
อุ้ยข้างหลังไอ้เหี้ย
มีไม่มีใครโดน
อะไรนะ
ไม่มีใครโดน
ให้โอกาสพูดอีกที
ไม่น่าจะมี
ซาร่า นาทีหนึ่งนี่
อีโก้อะ
โอ้โห
นั่นใครใครล้วงหลังไปไกลๆนู่นใคร
โอ้โห
ทีมเราปะ เฮ้ยโดนกูโดนยก บ๊อบมา
บ๊อบมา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 
แรงแรงมากตอนนี้แรงทุกอย่างโอ้ยบ๊อบมันบ๊อบมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เมื่อกี้มันไม่อยู่ถึงนี่ไม่ใช่เหรอ
บ๊อบตายบ๊อบตาย
มันโดนผลักมาเหรอ
ระวังนะอยู่ที่รถไว้นะ นายฮาร์โลจะแตกแล้ว
ทุบ
โอ้ยโคตรสวยโคตรสวยแต่กูไม่มีอันติ
เอ็กโคอยู่ข้างบน เอ็กโคอยู่ข้างบน เอ็กโคอยู่หลังรถเรานะ
เมโลดี้สวยมากเมโลดี้สวยมาก
เอ็กโคฆ่า ทหารเราไปอ่ะ
เฮ้ยมันก๊อปไรฮาร์ดข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยกูตาย
มีแฮมสองตัวแน่กูว่า
ไอ้ชุบชุบชุบประหยัดระวัง สุยโก้สุยโก้ คอนเทนต์ดิเออ
เออ
กูผลักมันออกไปหนึ่งจังหวะไง
ถ้าเราไม่แม่น
เราก็
ต้องเล่น Torbjörn
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมลตี้ไอไอ้สัส
<laughs> ตาไม่เหลียวเท่าไหร่หรอก
แม่งต้อง ไอ้เหี้ยเล่นเมอร์ซี่แม่งต้องมองทุกที่เลยอะโคตรปวดตา
เอาก็ต้อง
ต้องอยู่ตำแหน่งที่ต้องมองเห็นทุกคนดูแล้ว
support อ่ะ
เข้าใจความรู้สึกของพี่ก๊อฟไง
เฮ้ย ก็ fucking hero
ไอ้เหี้ยจะ อืม
อืม จบไปเลยดีกว่า
เวลามึงกด shift อะใจถ้ามึงกด space อะมันจะเร็วขึ้นนะเว้ย
อ่าลองลองลองทำละ
แล้วก็ถ้ากด shift อีกอันถ้าถ้ากด shift แทน space จะเป็นเบรก
แล้วถ้าชิปหายเป็นไง
เป็นอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวรู้ตาเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย <laughs> เดี๋ยวรู้
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเหมือนรู้มันเล่น Torbjörn
เดี๋ยวรู้เลยชิบหายเป็นยังไงอ่ะ
เหี้ยนั่นมันเล่น Torbjörn ให้มันรู้มันรู้ถอยไม่ได้
มันรู้จริงหรือเปล่าดีๆ
มันเล่นทหารไม่แม่นมันต่อยฟาร่า
มันรู้จริงหรือเปล่าแค่อาวุธไม่
ไม่ได้เลยฟาร่า
ดู stream เราอยู่ไง
ทองนี่ก็ไม่มั่นใจแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมันเป็น เอฟ ซี เราเหรอวะ
ใช่
ไอ้ปอนอะไรผมยืนฮิวให้ข้างหลังเนี่ยคลิกขวานี่มันคือทำอะไร
เขาชื่อ เขาชื่อว่าเพิร์ตเตโนโรนัลโดเลยนะเว้ยมึงดู
ทำ attack
ฮะ
ชื่อเขาดิ
ไงอย่างสมมติเวลาไอ้แน็ก ulti เงี้ยมึงกดคลิกขวาใส่มันเด็ก
โอ้
ก็เหี้ยเลย <chuckles>
อ่ะ ก็อ๋อไง
แล้วถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
กลางไว้กลางไว้
เออเออเดี๋ยวกลางแป๊บนึง
ระวังหัวแตก
เกนจิ
นั่นมันสะท้อนอีกเวน
แล้วมันสะท้อนกลับมาวะ
เฮ้ยแล้วมึงก็ไปรับด้วยนะ
ไอ้หนูอ่ะ
ไปไปไปไกล
เอ
ไปชุบมันชุบมันชุบ
อ
ๆชุบเหรอชุบเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนโอ้กูใกล้เกินไป
ฮิวไอปอนฮิวไอปอนกัน
โอ้ยเหี้ยมัน
หนีไปที่อื่นดิ
ไอปอนจะโยกหลบฮิวกูอีเวนเด็กเวน
เหี้ยซาเลียอย่างแรงไอ้สัตว์
หนูหนูหนูผี ชิบหายกูโดนไหม้วะ
หนูแม่งเล่นเหี้ยอยู่แม่งได้เมอร์ซี่ฮิวแม่งเลยนี่
กลาตัวนี่อะ
โอ้ยแรงแรงไอ้เหี้ยซาเลียโคตรแดงไอ้ตัดไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ทุบเหี้ยอะไรล่ะ
มีคนหลับมีคนหลับอยู่ตรงนั้นเฮ้ยกูตายกูโดนไอตัวดูตัว เออซี่ระวัง
นักกี้นักกี้อยู่หลังเว้ยนักกี้อยู่หลังเว้ย
เสียงใครยิงอยู่วะ
อุ้ยตายห่า
ไอ้แน็กไอ้ใจมีชุบเปล่า
อยู่ไม่ได้
ปล่อยถอยไปชุบไม่ได้ถอยไป
หายแล้วเลือดกูไม่พอว่ะเหี้ยชิบหายแล้ว
กำลังเดินทางไปกำลังเดินทางไปคุณผู้ชม
ชิบหายแล้ว หายแล้วเลือดกูเหลือสามสิบ
ไปหาเติมก่อนไปหาเติมก่อนวิ่งไปแล้ว
เออไม่ได้มันลุมกูอยู่ในพอยเหี้ยเหี้ย
อย่าอย่าโยกอย่าโยกหลบกูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนมึงโยกหลบกู
โอ้
เอ้ยเหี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 ้ย
เฮ้ ย
ไม่เลยเลยไอ้สัตว์นั่นเลย
ตอนนี้ดิไอ้เหี้ยที่มาเป็นเหี้ยแล้วนะ
ไหนวะอยู่ไหนวะดอฟอร์
ว่าแล้วกล้าเข้าขนาดนี้
ฮิวซิงคนไหนไม่ได้ไม่มีชุบคำเลิฟ
กูฆ่าสองแล้ว
ยิวหน่อยดิ
ดูฟิตอยู่ข้างบนน่ะ
อยู่ไหนวะ
มันจะอะไรให้ อ้อมซ้ายให้หน่อยนะกี้เยี่ยม เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ขอร้องอะไรพวกมึงอย่างหนึ่งได้หรอ
ว่า
ถ้ามันตัวแดงๆกูขอร้องอะอย่ายิง
ยิงโล่มันเนี่ย
ตอนที่ใส่บับเบิ้ลอย่ายิง
<laughs>
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่อย่าเห็นแล้วแบบแม่งอดไม่ได้วะไอ้เหี้ยแม่ง สีสวยว่ะอะไรเงี้ยเหมือนแบบ lollipop
<laughs> อยาก อยากยิงอยากยิงทะลุบับเบิ้ล
อืม แดงมากเลยวะ
ฮิวหน่อยครับผม อาริกาโต กลัวคนอ้อมหลังมากูอยู่ข้างหลังคนเดียวแบบเงาเงาไงไม่รู้อะ
ตายสวยครับผม มาโป้ไม่เหลือใครแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวโป้ทำไม
อื้อหือ
สองนาทีกว่าๆเลยหรือ
ตัดโดนกูโดนกูเป็นไง
ดูฟินอยู่ไหนวะ
เห็น support แบบกูยังฮะ มั่วจัดเลยเฮียเล่นไม่เป็นเนี่ย
ดูฟิตอยู่ข้างหลังหนา
ตายซะไอ้โง่
เอ้า
ที่สุดโก้สุดโก้ชุบด้วยด้วย
ลุกนี่
ระวังระวัง
มัน cooldown อยู่ครบดีกว่า
ใครใครทำอะไร เออเออ
เฮ้ยอิวพี่แน็กไม่ได้
อยู่ได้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  ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน เห็นไอ้ไลฮาร์ดจะตายฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน
ใครหวังลี่หงเป็นการฮิว <chuckles> ใครหวังลี่หงเป็นการฮิวกู
กูกูมึงจะตายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมันจะเหลือตัวเดียวแล้ว <chuckles>
เฮ้ยกูกลัว
เหี้ยโห เหี้ยรู้สึกผิดเลยสัตว์
เก็บไม้เก็บไม้ไอ้นั่นไอ้นั่นทำอะไรอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนติดโกไนท์ที่หมายแล้วกูตายแน่นอน
ดูฟิตอยู่ในห้องหลังนี่กู
ตายตายตาย
อ๋อ ชุบชุบผมได้ไหม
บ๊อบเอาบ๊อบให้หน่อยเอาบ๊อบให้หน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ บ๊อบตายบ๊อบตายไหม กูเนี่ยแหละตายโดน lightsaber
เหี้ยกูอยู่ในดงหีช่วยด้วย
ไม่มีใครไม่มีใคร
ช่วยด้วย กึดกึดไอ้ปอนไปทำเหี้ยอะไรครับ
บอลอ๋อเฮีย
กูไปขอ
ก็แท็กช่วย
ชิบหายแล
ความช่วยเห้ลือมัน
ว
ช่วยเหี้ยอะไรเล่ากูตายอยู่แล้วไอ้สัส
เห็นมันบินหนีได้
กำ
<chuckles>
บินหนีเหี้ยอะไร
เลิฟมึงกลับมากูชุบ อยู่ไม่ได้
มีอันตีมีอันตีกูมีอันตี
โอ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วยพี่ปอน
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนเป็นเหี้ยอะไรกูอยู่กับมึงเนี่ยไอ้สัส
เออสวยงาม เราโดนรวม
เฮ้ย รถเข้ารถเข้า
โอ้ยเหี้ย
ใช่
ข้างหลังข้างหลังดูพิษไม่มีใครเห็นเลยเย็ดป้อนเลย
contest ไปเราเกิดใกล้เราเกิดใกล้ contest ได้
ไอ้เหี้ยจะเข้าแล้วไอ้สัตว์
ไอ้มันไม่เข้า
เอ้า ทำไมมันไม่เข็นอ่ะ
มาดิ
มันโง่ไง
เข้าแล้ว โอ้
ถอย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 
อ๋อเหี้ยตรงนี้บ้านกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนพี่กันไว้ก่อน
คิดใหม่คิดใหม่ก่อนแป๊บนึง
ไม่ไหวก็เข้าบ้านดิแค่นั้นเอง
เรียบร้อยร้อย
<laughs> เอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
โลจะแตกแล้วโลจะแตก
หุบไปหุบไปหุบไป
เออหุบไปพักก่อนไป ยูพิรพาดอะได้อันติไวบอกเลย
ข้างหลังดูฟิตไม่มีใครสนใจข้างหลังเลยเว้ย
ไม่มีไม่มี
เออสวยครับผมสวยครับผมเอ้าทำไมมันไม่
มันอยู่ข้างบนน่ะเฮ้ยฮัลโหล
ใครอยู่ข้างบน นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลงมานี่มาแล้วลงมานี่เออมึงลงมานี่สัตว์
ล่วงแล้วนะล่วงแล้ว
เดี๋ยวโก้ไปแล้วเดี๋ยวโก้ตอนไม่มีอะไรอีกแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
มึงไปไกลไปอ่ะเพื่อน
ใช่ กูกูตามไปไม่ทัน
ไม่จริงคนไหนในบ้านได้ด้วยเหรอ
ได้ทุกที่อ่ะ ศิลปะมึงอยู่คนเดียวมึงเออนี่ก่อนเซฟก่อน
ออกมาอยู่ได้เปล่า
สวย
ดูฟิตอยู่หลังบ้านเรา ใครก็ได้มาอยู่กับดูฟิตกูดิอ้าวไปไหนแล้ววะ
ถอยถอยไปเดี๋ยวกูจัดให้
อ๋อป้อมมันยิงปลุกมัน กูก็ว่ากูหลับไว้แล้วป้อมมันยิง
อย่าเพิ่งตายกันนะ กูมีของอยู่
ดูฟิตอยู่นี่อีกแล้ว เกือบแล้วกู ไอ้มันยกมันยกมันลอยมันลอยมันบิน มันจะฆ่ากู ผู้ชม อย่าชุบอย่างงี้
ไม่เห็นบ๊อบอะเด็ก
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
ไปได้อยู่นะไอเฟีย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรบ๊อบ
เฟียเฟียไอ้สัสพอยเราไอ้ทอมไอ้ทอม
ได้อยู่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 
ไอ้ทอมไอ้สัสไอ้ทอม เออดีไม่มีแดมไม่มีแดม
มาเปลี่ยนเกมแล้วพี่ผมมาเปลี่ยนเกมแล้ว
เออตัวเหี้ยอะไรก็ได้ตอนนี้เอามาหมดได้หมดเลยตัว
เปลี่ยนเกมไปเล่นเกมอื่น
ไม่ใช่
อะไรก็ได้ โอ้ยวอตแต่ไม่ใช่เกม overtime ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยดูขวาดูขวาเอ้า <laughs> ไอ้ควายดูไม่ควายแม่งวิ่งมาต่อยกูไอ้สัตว์
อ้าว มาโท นี่
ไปคอนเทสก็จบ ทำไมทีมเราเหลือห้าคนวะ